กด กดฟังก์ชันที่หนึ่ง
อันแรก กดครั้งแรกไม่ติด ครั้งที่สองจะเริ่ม อันนี้จะเริ่มฟังก์ชันที่หนึ่ง
อืม
เป็นอย่างนี้
อ่ะกดต่อไปให้ครบสิบฟังก์ชัน
สอง
อืม
อย่างนี้ สามสี่
สี่เอาได้
ทีนี้ห้ามันจะมันจะนานไอเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ผมจำได้
เอาหกเลยหกเลย
เอาหกเลย
หกมันก็จะเริ่มเร็วขึ้น
อืม
เจ็ดส่วนแปดเป็น double flash
แปดอืม
ติดสองครั้งอ่าเก้าติดสามครั้ง
อืม
สิบติดสี่ครั้ง
นี่คือสิบ
แล้วก็วนมาอ่า
แล้วก็
ไปฟังก์ชันหนึ่งใหม่
หนึ่งใหม่
หนึ่ง
หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
อืมจะไม่จะไม่จะไม่รอใช่ไหมอันนี้คือหนึ่งเริ่มสคริปต์เลย
ครับ
ถ้าวน.